โอเค ไป โอ้ จับจับ เริ่มต้นด้วยการทาวิกก่อน ฮอปเยอะจริงๆเราอะ
เคล็ดลับเคล็ดลับ
เคล็ดลับคือไม่มีซีอุดหรอ
ใช่ใช่
อย่างกับเมืองหนาวไอ้สัส ฮอปเยอะจริง อะไรไม่จังเลย แล้วใส่เสื้อทีมมาเถอะก็เลยเลย หายดูแบบแหมแบบมี มีลูกสมุนไอ้ไอ้อ้วนไอ้ผอมไม่ ใช่มาแล้ว โอ้โห ลูกพี่แชมป์ผมวันนี้จัดผมเล่นปีก โรนัลโด
เมื่อก่อน
ก่อนที่จะเล่นกองหน้า
อืม
เขาก็ผ่านการเล่นปีกมาก่อน
ใช่ใช่เหมือนจะเป็นตำแหน่งดวงพี่นะ <laughs> ดวงพี่ไม่ค่อยหน้าเป้าเท่าไหร่ ดัก
เฮ้ยขอบคุณครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ให้ให้ดูให้ดูอวดหรือเปล่า
<laughs>
ไม่ได้อวด
อวด
อ๋อ
เม็ดเสียว
โอ้โหเฮ้ยเหมือนของจริงมากเลยอ่ะ
ใช่ครับนี่ซื้อมาคงเสียวอะไร
อุ้ย ใหม่ล่าสัตว์สวย
สุด
<laughs> สวยจริง
ที่เมสซี่ไหม
เบา ใช่ เข้ากับสีผม
ใช่
แล้วใส่ใส่เป็นต่างหูไหม
ใส่อย่างนี้เนี่ยห้อย รองเท้าห้อยหู
หูดูพื้นดิ พี่เอามาจากไหนเนี่ย
เอ่อไออรัญญประเทศ
อ๋อ
เกียร์ เกียร์ อันนี้ฟุตบอลสิครับมีจำหน่ายแล้วที่อลิฟุตบอลนี่ไปโฆษณา
โอ้โห เนี่ยอยู่หลายคนเราเกรงใจไม่กล้าไปถ่ายครับ
อืม
แบบ เขินเขินเรื่องเด็กใหม่อยู่ ดูเสื้อยังเป็นไมเคิลเปอร์ยังเป็นเสื้อโค้ชผมอยู่เลย
เออ
แต่โค้ชวันนี้ติดภารกิจ
ไลฟ์เหรอ
เออไปไลฟ์ไปไลฟ์ก็เลยมากันแค่ น้องอ้วนกับน้องผอม มันก็ตึง ตึงคิดอะไรไปเรื่อย
ตึงอะไรไม่รู้
ซัดตีน้อยแล้วหมูหมดตู้เย็น ดูครับ เอาแล้ว
เออ
เฮ้ย เอาแล้วเมสซี่เมสซี่
มีไม้มีไม้อย่างเงี้ยแล้วไปดันเข้าไปลึกกว่าเดิมนะ
ไปเข้าเข้าทีมก่อนรอดูว่าผมจะเล่นเป็นไงแล้วไปดูแบบ Pov ในอีกครึ่งเผื่อผมได้เล่นมาก
เออ
อ่าติดกล้องแล้ว
หนึ่งกล้องแล้ว ส่องกบส่องกบ ส่องกบเออ Pov Pov หน่อย
มาปั้นจีโน่หน่อย
สี่ห้าเกมโหน่องเปียกหมดแล้ว อ่า นี่ครับเราเล่นปีก โหจานเห็นหลักฐานคากล้องเลยนะจานยกอ่ะเห็นหลักฐานคากล้องเลยนะจาน โอ้โหคากล้องเลยนะเมื่อกี้ผมอยู่ในไลน์พอดีเลยจาน โอ้โหมีกล้องนะจานผมมี พี อาร์ นะ โอ้โห เหมือน พี อาร์ โอเค ตัวใส่ได้ใส่ ฮ่า นิดเดียว เฮ้ยเด้อ เดี๋ยวจะสะดุดขาตัวเองลง โอ้ เรียบชัน จะจะมา เฮ้ย อย่า ชับชับ ชึบแทง ได้จบได้จบ โอ้
โอ้ทุกคน หมดแรงแล้ว
วันละนิดจิตแจ่มใส จาน เห็น วี อาร์ มาที่จานยกอะจริงๆไม่ไม่ล้ำนะ
เออ เออเออ
มี วี อาร์ นะมี วี อาร์ อาจารย์โอ้จานเอาผมทุกคลิปเลยนะอาจารย์ โอ้ ใคร เอฟ ซี จานก็
ติดต่ออาจารย์ได้
ติดต่อจานได้ ไปทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อยากให้ครั้งหน้าเล่นเป็นใครอีก ก็ บอกแล้วกัน
ก็เลย
บ๊ายบายเจอกันขอไปอาบน้ำก่อน